สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวแกะกล่องหัวแรงสำหรับถอดอุปกรณ์ SMD แบบแหนบยี่ห้อ gordak รุ่น เก้าศูนย์สอง ให้ดูกันนะครับ ว่ามันจะใช้งานเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเค เราก็มาแกะกล่องกันเลยอ่าโอเค เมื่อแกะกล่องมาแล้วนะครับ ภายในกล่องเนี่ยก็จะมีนะครับเป็นคู่มือนะครับ มีทั้งภาษาจีนแล้วก็มีทั้งภาษาอังกฤษนะครับ นี่ภายในก็จะประมาณนี้เลยนะครับปึ๊บเดี๋ยวผมเปิดให้ดูแบบคร่าวๆนิดนึงเนาะอ่านะครับอ่าครับก็มีคำเตือนนะครับ แล้วก็มีอ่าภายในกล่องมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็อ่าแล้วก็มีพวกการบำรุงรักษาเนาะการใช้งานอะไรอะไรอย่างนี้เนาะโอเค เราก็มาแกะกันเลยทีนี้ปึ๊บอ่าภายในกล่องนะครับนี่เลยก็จะมีนะครับเป็นที่วางหัวแรงนะครับ นี่ก็จะมาแบบนี้เลยพร้อมกับฟองน้ำสำหรับทำความสะอาดปลายหัวแรงนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้ปึ๊บนะครับ ก็แกะเลยอ่าก็ประมาณนี้เลยนะครับปึ๊บอ่านะครับโอเค ผ่านไปนะครับ ต่อไปก็จะเป็นปลายหัวแรงนะครับ เป็นปลายหัวแรงแบบแหนบนะครับ หรือว่าแบบปลายคู่เนาะนี่ก็จะมาเป็นแบบนี้เลยอ่านะครับ ต่อไปก็เป็นตัวเครื่องนะครับ นี่ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับปึ๊บอ่าก็จะมีวอลลุ่มปรับความร้อนเนาะมีทั้งแสดงตัวเลขเป็นองศาเซลเซียสแล้วก็องศาฟาเรนไฮต์นะครับ มี แอล อี ดี นะครับ แล้วก็เป็นแจ็คสำหรับใส่สายปัดกีนะครับอ่ะส่วนตัวเครื่องเนี่ยก็จะมีรูระบายอากาศนะครับ อยู่รอบตัวเลยนะครับ ด้านล่างด้านข้างเนาะอ่าประมาณนี้เลย โอเค เราก็มาเริ่มประกอบกันเลยนะครับอ่า step แรกนะครับ คู่มือเขาก็บอกว่าให้เรานะครับทำการติดตั้งสายของหัวแรงแบบแหนบให้เรียบร้อยก่อนนะครับ มันก็จะมีบากเนาะปึ๊บเป็นแบบนี้นะครับ เป็นบาก เราก็ไว้ข้างบนเลยนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปนะครับปึ๊บอ่ะนะครับ ชิดแบบนี้แล้วแล้วเราก็ค่อยหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับปึ๊บอ่ะประมาณนี้เลย มันก็จะเสร็จขั้นตอนการติดตั้งสายของปลายหัวแรงแล้วนะครับปึ๊บเราก็ปรับไว้อุณหภูมิต่ำสุดก่อนนะครับปึ๊บประมาณนี้เลย ทีนี้เราก็เสียบปลั๊กกันเลยปึ๊บอ่ะเสียบปลั๊กแล้วนะครับ ผมก็เปิดสวิตช์เลยอ่าเมื่อเปิดสวิตช์ปุ๊บเนี่ยก็จะเห็นว่าไฟ แอล อี ดี ขึ้นเลยนะครับโอเค ปึ๊บอ่า อ่านะครับ ตอนนี้ผมก็จะตั้งอุณหภูมิไว้ที่ประมาณ สามร้อยห้าสิบถึงสามร้อยหกสิบ องศานะ เพราะว่าจากคู่มือเนี่ยเขาบอกว่าการ ใช้งานครั้งแรกหลังจากที่ซื้อมาเนี่ย ปลายหัวแรงเนี่ยนะครับ ควรจะเคลือบด้วยผงดีบุกก่อนนะครับ เพื่อที่จะทำให้ปลายหัวแรงเนี่ยจับกับตะกั่วได้ดียิ่งขึ้นเนาะโอเค เดี๋ยวเราก็มาลองกันเลยนะครับ ทีนี้ผมซื้อผงดีบุกมาแล้วนะครับ หน้าตาก็จะ ประมาณแบบนี้เลยนะครับ ผงดีบุกที่ผมซื้อมาเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาแกะกันดูนะปึ๊บผมแกะให้ดูนะปึ๊บนี่ผงดีบุกก็อันนี้ผมใช้มาแล้วนิดนึงนะปึ๊บหน้าตามันก็จะ เป็นผงแบบนี้เลยนะครับนี่ อ่า นะครับนี่ โอเคถ้างั้นเรามาลองกันเลยครับว่าเป็นยังไงเนาะโอเคทีนี้ผมว่าความร้อนมันก็น่าจะได้แล้วนะผมก็จะลองเลยนะครับอันนี้ก่อนใช้งานนะปึ๊บมันเป็นอย่างนี้นะอันนี้ผมเปิดทิ้งเอาไว้แล้วนะมันก็จะเริ่มดำนิดนึงนะผมก็ลองเลย นะครับมันก็จะ มันก็จะมีอาการเดือดอยู่ใน ปลายหัวแรงนะปึ๊บ ประมาณนี้เลย ผมเพิ่มความร้อนอีกหน่อยเนาะ ผมก็ ฟืบ ก็เดือดเลย ทีนี้จากในคู่มือนะครับเขาก็บอกว่าถ้าเราทำเนี่ย มันยังไม่ทั่วปลายหัวแรงนะครับเราสามารถทำซ้ำได้นะ อันนี้ผมลองทำครั้งแรกเนี่ยปึ๊บอ่ามันก็ประมาณนี้ นะครับปึ๊บอ่า ปึ๊บโอเคมันก็จะประมาณนี้เลยนะแต่ผมว่าความร้อนมันไม่ถึงนะ ผมคิดว่านะ เพราะว่าผมเคย ใช้หัวแรงตัวอื่นนะจุ่มไปแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นสีเงินไปเลยนะ อันนี้เร่งสุดแล้วนะเนี่ย ปึ๊บโอเค เดี๋ยวผมจะจุ่มๆทำความสะอาดเนาะ ชึบชึบ ปึ๊บโอเค ผมเพิ่งลองครั้งแรกนะ โอเคจะลองดูว่า ถ้าป้อนตะกั่ว นะครับตรง ที่เราไอ้นี่ เป็นไงบ้างเนาะ ปึ๊บอ่านะครับจะเห็นว่าตะกั่วมันก็จะไม่หยดนะ เกาะที่ปลายเลยนะครับนี่เห็นปะ อ่ามันเกาะที่ปลายดีนะอย่างเงี้ยนะ ปึ๊บอ่าอย่างเงี้ยมันเกาะที่ปลายดีเนาะเนี่ย ครับนี่ ปึ๊บ ปลายหัวแรงก็จะจับตะกั่วได้ดีนะ โอเคเลย จบไปนะครับสำหรับการเคลือบปลายหัวแรงด้วยดีบุกเนาะ อันนี้ก็ถือว่ามีความจำเป็นนะ เนี่ยนะครับ ตัวนี้เลย ก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะ เบื้องต้นนะ แล้วก็เคลือบได้หลายครั้งนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเคลือบไปแล้วเนี่ย มันติดไม่ทั่วถึงเราก็เคลือบใหม่นะครับ ได้ โอเค ประมาณนี้เลย จบไป เรื่องดีบุกเนาะ โอเค ทีนี้เรามาถอดอุปกรณ์ SMD กันเลยนะครับ ทีนี้ อ่า อันนี้บอกไว้ก่อนนะครับ ว่าใช้งานครั้งแรกนะ นี่ผมเอาฮาร์ดดิสก์ตัวเก่าๆมาเนาะ โอเค เราก็มาลองกันเลย ผมไม่แน่ใจว่าเราต้องป้อนตะกั่วด้วยไหมนะ เพื่อให้หน้าสัมผัสมันดีขึ้นนะ โอเค แต่ผมจะลองเลยแล้วกันเนาะ ปึ๊บ ถ้าผมป้อนตะกั่วช่วยได้หรอ ปึ๊บ อ่า ก็ได้นะ ปึ๊บ ก็ได้อยู่นะ โอเค อีกตัวนะ ก็ถ้า เอ่อ เมื่อกี้นี้นะครับ ถ้าผมเนี่ยไม่ได้ป้อนตะกั่วเพิ่มไปนะ มันใช้เวลาอยู่นานอยู่นะ กว่ามันจะละลาย แล้วก็เหมือนจะละลายช้านะ อันนี้ผมก็เลยป้อนตะกั่วเพิ่มไปนะ เดี๋ยวรออีกตัวนะ ก็คือว่าความร้อนเนี่ยตั้งไว้ที่ สิบสองนาฬิกานะครับ ในการถอดอุปกรณ์ของฮาร์ดดิสก์ตัวนี้เนาะก็นานอยู่นะ ผมว่าต้องต้องป้อนตะกั่วช่วยมันด้วยนะปึ๊บ อ่า ถ้าป้อนตะกั่วช่วยเนี่ยก็เหมือนจะเร็วขึ้นนะ นะครับ เนี่ยก็จะปึ๊บประมาณนี้เลยเนาะ อ่า โอเคครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็สรุปว่า อ่า หัวแรงแบบแหนบเนี่ย ยี่ห้อ gordak เนี่ย เก้าศูนย์สอง เนี่ย ก็สามารถใช้งานได้นะครับ อ่า สามารถถอดอุปกรณ์ SMD ที่เป็นสองขาเนี่ย ได้อย่างง่ายดายเลย โอเค ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ถ้างั้นเนี่ย ผมก็ขอจบการรีวิวแกะกล่องหัวแรงถอดอุปกรณ์ SMD แบบแหนบนะครับ ยี่ห้อ gordak รุ่น เก้าศูนย์สอง แต่เพียงเท่านี้ครับ โอเคครับ สวัสดีครับ